นี่ก็ได้พ่อทั้งน้องๆเพิ่นพอดีทั้งพ่อดิจิเตอร์ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทั้งนิงกับนิ่ม ได้
เกี่ยแม่อย่าไปทิ้ง
ค่าเรียนอย่างนั้นแหละจำนวนอยู่ 1 ล้านกีบเด้อน้องเด้อ โดย อ่ะ โดย โอเค เป็นเงินของทางพ่อดิจิเตอร์ พ่อดิจิเตอร์ เห็นรูปพ่อมื้อนั้นเป็นจังไดก็จะบอกนะ
หล่อ
เออ
เอาไว้ไว้ไว้ แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นเบิ่งในหลังคลิป
เออ
เห็นได้จังไดก็
เพิ่นหล่อ
หล่อ
บอกกับแม่อยู่ เออว่ะ คิดว่าเพิ่นสิเฒ่า เบิ่งรูปป้า หล่อหล่อ
จะเห็นอยู่ว่าหน้าพ่อตู้ใจดีกะ เพิ่นเพิ่นรับอนุญาตแล้ว
อยากเห็น
เออ
หล่อ
หล่อ
นี่แม่ง
จะเบิ่ง
หาเบิ่งเบิ่ง แต่บ่หันมาพี้กะอย่า
พ่อตู้ พ่ออันนี้ค่ะ
ยังหล่อ ก็บ่
อ๋อ อยู่ยันเจ้าเอิ้นอ้าย อ๋อ อยู่
เออ เจ้าเคยให้ข่อยเอิ้นพ่อตู้ซะ
เอ้า
เอ้า เพิ่นบอกว่าซั่นเนาะ
เอิ้นในนามน้องหนิงกับน้องนิ่มเด้ เจ้าก็เอิ้นในนามพ่อเนาะ โดย
เออ เพิ่นบ่ได้ ยังบ่ได้เฒ่าใด เนาะ กะสิว่า
คนนี้แหละที่มีพระคุณกับเจ้า
พ่อเจ้าเฒ่าก็อีกคน มึงผัวมึง
ผัวเบิ่งคลิปไป
เออ
คนนี้แหละตั้งแต่เริ่มต้นซื้อซีซื้อ
แม่น
เฮ็ดปลูกเฮือนปลูกซาน โธ่ โจรมาใช่นี่ ยังเหียนะ เงินบ่เหียนะ ปาโธ่ เอ้า เห็นแวบๆ กี้นี่คือ มันนิ่มบ่ใส่เสื้อสีดำ เอ้า สบายดี
สบายดี
เป็นยังเหลืองๆ นะ
น้ำมัน
น้ำมัน น้ำมันหยังอะนะ
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู
โดย
เอามาเฮ็ดหยัง
เอามาไว้
ทอดไข่
เอามาแต่เฮือนเก่าพุ
โดย
โอ้ ใกล้ๆ ว่านี่เหี่ยวหยังพุ้นแล้วเดืองๆ โอ้ย เอ้ย คิดว่าผ่านเมื่อกี้นี่ เอ้ย เบิ่งว่าบ่แม่นเจ้าอะไรกินนะ กล้วยทานี่ กล้วยบีเหี่ยว มันเบิดเท่านี้บ่ มีแต่เครือเดียวบ่
โดย
เออ คือหน้าขาวเลยเฮ้ยมื้อนี้
ทากะแป้ง
ฮะ ทากะแป้ง ว่าจะกลับ
บ่ค่ะ
ว่าสิกลับป้าได้กินนี่ เพิ่นสิขึ้นต้นมะเข่งคือเสียงบ่ปุก
นี่ประมาณตรงไหน
โอ้ คิดว่า
เริ่มแล้ว
ยังบ่สุกนะแม่เจ้าบอกว่าลองเบิ่งเอาไปปิดฮอดสามอะ
เริ่มแล้ว นี่ เอาเกลือใส่แล้วก็ ขนม
คิดแขวได้เห็นแล้วอะ
นี่ขนม
บ่มีขนมเอารสดีก็ได้ ขนม แต่สิกลับไปได้กินนี่ ได้ยินเสียงรถชุมเจ้ามา
อย่าไว้เด้อ
ว่าสิมากินข้าวต้มนำอยู่ เมื่อได้ห่อข้าวต้มอ่ะ
วันศุกร์
โอ้ วันเสาร์ตักบาตรบ่
แม่น เฮาสิห่อไว้ให้ยามมันบูด
เฮาห่อกินก่อน
ใบตองยังบ่ตัด ก็ว่าสิโทรหาอยู่มื้อเช้านี่ว่า โอ้ย สาวบุญบ่ได้มาทางนี้บ่ ว่าสิตัดใบตองเผื่อเรา
แล้วเราใบตองอยู่หน้าถ้าแม่ละลายอยู่ ต้นอันยังกล้วยยังก็
กล้วยตานี
บ่แม่น อันอยู่หน้านะ กล้วยอันยาวๆน่ะใบตองมันงาม กล้วยอันกล้วยน้ำว้าว่ากล้วยใหญ่
กล้วยสุกนะ สุก
สุกเขียว
กล้วยสุกเขียว
แม่น ใบตองนั่นหลายอยู่ในนา ให้เบิ่งดู
น้ำลายแตก
คือกินหมากข้อเนาะ คล้ายๆคือกินหมากข้อ เบิ่งคำแรก คำแรก นี่
น้ำลายแตก
เออ พอได้พอ เฮ้ย อ้ายเจ้าอยากกินส้มอ่ะ
เด็ดสอง ยังสองหน่วย
อะไรอยากกิน ไอ้อยากกินส้มเพิ่นว่า หาอยู่ตะกี้นี่มีตลาดนัดได้กินเนาะ
แม่น วันพุธมานี่
มีวันพุธกับวันหยัง
มีแต่วันพุธนั่นแหละ
วันเสาร์บ่ได้มีบ่
บ่
เอาตลาดบ้านใดก็มีวันเสาร์
มีแต่แต่ละมื้อหันเขาขายของกินสุกตอนเช้า
จะกินนี่ตลาดใหญ่เลยกินนี่
โดย มีแต่วันพุธนี่หลาย
ไปสิหาเลาะซื้ออันข้าวจังคู่หยังเมื่อไว้ทั้งทำแม่กับป้าอยู่
เออ
เฮาน่ะบ่ได้เฮ็ดดอก เฮาน่ะมีแต่ซื้อให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอามันเพิ่น
เฮาคันบ่เฮ็ดผัดโอ้ยบ่เฮ็ดเฮาค่ะ ย่านพ่อแม่มาถามหา เออ แม่นพ่อมาถามหา
เนาะ แม่ตายแล้วบ่ว่าแม่มาถามหา ตอนนี้
ไปผิด
แม่ พ่อแม่มาถามหา
เฮาบ่มีไผเด้ อาศัยมีแต่เฮาผู้เดียวเด้ ยังไงเด้เน็ต
มีหยังน่ะสิเอาให้เฮาบ่นี่นะ
โดย ปันกันเมือใส่ห่อข้าว สิเก็บมะเขือพร้อม อ๋อ เก็บมะเขือแล้วก็สิไปตัดอ้อย
ทำสิเฮ็ด เอาให้ก็เอาให้ได้ฉัน เมือป้าได้ฉันเนาะ เอาหนิงเนาะ มะเขือ สิไปกินกับลาบซี้นได้มะเขือนี่ โอ้ย แหมแท้อันนี้ บายนี่เนาะ
ได้ไหม
โอ้
ใส่นี่แล้วก็จะไปใส่ถุงยางมันจะง่าย
กอหน่อไม้ไร่อันที่จะปลูกกี่บ่นั่นนะ โอ้ ติดแล้วเนาะ
โดย ติดแล้ว ขึ้นกอแล้ว อยู่พุ้นก็เอาอันนั้นไปปลูกซะบุญ
เอาหยัง
เอากอหน่อไม้อันนั้นไปปลูก
ปลูกไว้ได้หลายแล้ว จุมเจ้าน่าจะได้กินอยู่ใกล้
ปลูกให้ได้สะบุญมา มื้อใดก็หัวมุ่นเบิด ทางเข้าหั่น มันอันนั้นคอยแล้ว งัวกินเบิดแหละ
มีไม้อันว่าจังไผ มีเพิ่นขายบ่ ตัดพอดี เจ้าเอามาอันใส่ชำหัวนะ จักสองลำ
ที่จะไปถามของมันปะเตียวหั่นแหละ เด้ลูก เก็บ
มันขายลำเท่าไหร่อะนะ
เฮาเอาไม้แหนบไว้แล้วก็ยังเฒ่าอยู่ มาตอนแรก
เอาไปกลมรถเลย กลมมาใส่รถ
ปล่อยกลางเว็นมา เฮาปล่อยกลางคืนมาบ่อาด
เป็ดน้อย
อย่าเป็นเปี้ย
แม่นแล้ว ต้องปล่อยนำ
จำเฮาบ่เห็นอะไร ยามมันเป็นเปี้ย เฮาขังไว้ได้ อันนี้ก็สิย้ายมันแม่หัว เขียดอยู่เทิงกก
เขียด เออ
อยู่เทิงไงเครื่องบวก เออ เอามีดมาให้ลูกตัดหน่อยเลยนะ ผ่าก็ได้ ผ่าก็ได้
อันนี้หน่อไม้หยัง หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่ หรือว่าจังไผ
ธรรมดา พอน้องนิ่มอยากให้เอาออก มันขึ้นมันสิ
แม่นแล้ว มันสิหะนั่นเจ้าได้ มันเอ็นมา
แล้วว่าจะอันเดียว
เวลามันล้มมาแล้วมันสิหะนี่เจ้า
แม่น กอใหญ่แบบนั้นแหละ เออ เอามีดไปลงมีดตัดอ้อย
กอยังไผตัวนี้ เอาบ่ เราจะเอาให้
เอาไปเอาเสียม
<laughs> สิเอาออกดีบ่
สิเอาออกอะดี เพราะว่าอยู่หั่นนะมันก็มีสองกอแหละ
ว่านั่นน่ะจะคนให้
เออ บ่หยอกสิได้ ถ้าว่านั่นน่ะบ่ต้องออกได้
สิเอาออกอยู่แล้ว เพราะว่าเฮามีมันหลายกอได้
แต่ว่าอันนี้ถ้ามันใหญ่ มันขยายออกมานี่ มันหะดีแล้วนี่
แม่น อยู่หั่นก็กอหนึ่ง
ต้นมันสิใหญ่อันนี้ กอมันใหญ่
กอมันใหญ่ มันสูง เวลามันล้มมา มันหลัง
เพราะว่าเฮาปลูกมันมีหน่อไม้กินซุ่ม หน่อไม้ไร่ หน่อไม้สังไพร
ครบเซตเลย
ครบเลย
สวนนั่นก็ครบแล้ว
โดย อันนี้ก็กกหมากอันละแข้ง
หน่อไม้เลี้ยงน้องไง
หน่อไม้เลี้ยงน้องเฮาบ่ได้มาปลูก เพราะว่ามันเต็มหมดแหละ มีแต่อยู่เฮือนหลังเก่าพุ้นแหละ
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
หาต้นหาได้กินไวเลย ไวกว่าน้ำใหม่อันนี้อีก มันออกตลอด
แม่ยังน้องอ่ะถ้าเขารักษาได้มีน้ำมีในมันจะได้กินตลอดปีเด้
แม่นได้เห็ดทงน้ำมันยังน้องบ่ได้ค่ะ ปีนี้ให้แล้วอะไร เอากระสอบมาไปลูก เอากระสอบ
บ่ได้ก็ขุดให้เลย
พ่อเสียออกอยู่แล้ว
แม่นบ่
แม่น
ได้ยินว่าต้องมีว่าสิคือ
แต่ก็ว่าสิไปปลูกสวนนั่นเหรอ
นั่นนี่ นั่นนี่เนาะ เพราะว่าอัน อ้ายอยากได้เราเดี๋ยวให้เลยจ้ะ
จะได้เฮามีแนวให้นะเฮาบ่ยาก
เขาบ่ได้มีแนวให้เจ้าได เขามาขอเขามาเอาน้ำเจ้าสิได้มื้อนี้
โอ้ยคะแนนเจ้ามาก็ดีใจเลย
ห่าน ดีแล้วซั่นเพิ่งห่อกระต้มสิมากินกระต้มจ้ะ
ได้บ่เป็นหยังมาได้เลย เจ้าค่อย
อย่าไปเพื่อเลยว่าเรามาสิตัว
จังว่ายันบุญ
ยังบ่ได้แตกหากบ่ แต่ว่ามันติดแล้วเนาะ
เดี๋ยวใบมันป่งไปละ
แตกแล้วมันเป็นใบโป่งใบ
ตอนเฮามาหมูมีหดใบ เออใหญ่ตาลูก
สาวหมอลำซิ่งผู้ อ๋อ สาวหมอลำซิ่ง แต่ว่าผัวว่าเอาผัวว่าอย่าเอาไว้จ้ะ
เราบอกให้ออกแล้วว่าปลูกหลายๆ แล้ว
แม่นบ่นี่ ได้ยินแล้วว่าอยู่บ่นี่
บ่ได้ยิน
เขาบ่ได้ยิน
ว่าก็แม่ไปแล้ว
แต่ว่ามันแม่นี่นะหลังคานี่เวลามันแตกแต่มันทีหะ มาแม่อันว่าทำไม มาเจ๊กอยากกินส้มมังนอดนะกินนี่ ปิดสามหน่วยพุ้น ช่วงเลย
แซ่บไหน
ไปกินคล้ายๆ กินมะข้อน่ะ
มาตัดอ้อยก่อน แม่น้ำมันลูก
โอ้ย มันบ่หลายบ่ตัดก็อย่าเป็นหยัง
โอ้ย สิตัดสิห่อข้าวอยู่ มันง่วง
เผื่อฮอดมันสิบ่เหี่ยวบ่
บ่ อ้อยนี่ก็ว่าตัดขาลายมือยังไหว นะ งัวกินบ่เลย
แล้วมันให้มันแตกลายก่อน
มาเอาไว้แต่ต้นนี้ ต้นมันยังหย่อน งัวกินบ่เลยเด้
โอ้
ตัดอ้อยให้อีกหั่นนะ
อ้อยนั่นน่ะ
เอ้ย ไม่ใช่ห่อข้าว
โอ้
ของหวาน ห่อของหวานเด้อ ข้าวตะกี้เถิกกันนาเพิ่นให้ก็ย้อนลักอ้อยนี่แหละ ไปเลี้ยงงัวเป็นย่างไปนี่ฮักอ้อย แห่นเมืองทาง
กัดมันเนาะ มันหากระแตกใบเนาะ
แม่น
ก็ปลูกใหม่เป็นงามเด้อ
พอแมวนึงส่งน้ำมันแล้ว โอ้ ตัดเลย
แตกอันนั้นน่ะ
โอ้ แตกดอก ถอยหลังไปเหยียบเป็ดน้อยแล้วนะผู้ เล่นแช่อยู่หลังผู้
ตัวละ 200,000 ให้เนาะ
ตัวละ 200,000
นี่พ่อแล้วบ่มาเครื่อง
พอแล้วพอแล้วไปชุมเจ้าในเบิดลายวัดบ่มีใช่นะนอนนิ่ม
เขาเห็ดสามห่อหนึ่ง ที่เขาเมี่ยงสามห่อห่อหวานสามห่อ
ไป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 โฮมหุ่นไปโฮมโต๊ะหุ่นไป
เสือได้ไม่ใช่เลย
แต่โฮมมาเข่งนั่นเย็นเย็นนะกินนี่
มึงบนอยู่ได้สบุนขึ้นห้องไหม
หึ
แล้วผมเก่งว่า
โฮมมาเข่งบ่ชอบพุ่นว่า ไปไปไป เย็นแน่ อ๋อเจ้าแหมมีดีบาทนี่ เนาะยังไอ้น้อยดิมีงัวเลี้ยงเหรอบ้าบาทนี่ งัวเจ้าบ่ เอาได้ยังซะ โอ้ มาไล่ไก่คิดว่าไล่งัว ฮะ ยังตกใจวัด <laughs> สบายดีอยู่บ้านผู้เดียววะ กับแม่ เด็กๆเลยค่ะ ขายยัง โอ้เด็กๆไปขายหัวจิไข่ โอ้ยเอาไว้นะได้ไอ้ทีมเจ๊ก้นรถนะ เย็นดีได้อยู่นี่ เครือชนะแล้วเย็นหมา
เดี๋ยวจะนะ
อืม
เจ้าอยู่นะ
หืม
กล้วยบ่หน่อยกล้วยตานีบ่
กล้วยตานี
โอ้
น้องนิ่มปลูกได้ตัวนี้
สิได้อันนั้นก่อนเลย
ชิได้ห่อเข่าไอ้พี่ชิได้ตามก่อน
สิได้ตำก่อนแล้วตอนนี้
มะเขือคืนมันเก็บมา
ที่นี่จอดสองห้านนึงบ่มีกล้วยอยู่ ไปสั่งตำกล้วยมากิน
เขาใส่ห่อขาวช่องหมา
อ่า
เอายังหมักอื้อหมักอื้อ
น้องไอ้น้องนิ่มบ่ปลูกนี่นะ
โดย
คือนั่นดีแท้ว่า
มีอะไรมาเบิ้ลรถหลายแม่บอกอ่ะ
เอาหน่วยใหญ่
สิได้มาที่เดียวเลย
เออเฮ็ดมาทีเดียวเลยอ่ะมารถจีหาหน่วยมาเบิ้ลหานักกระตุกค่ะ
หาท้องใส่เลย เอาหน่วยใหญ่กับอันหน่วยต้นสีเหลืองเอาหน่วยสีเหลืองมันจากมัน
เอาตัวมันมันอะไร
เพราะว่ามันอันหน่วยสีเหลืองมันแก่ค่ะ
ปะอยู่คุณปะ เนี่ยนะ
เพื่อน
อ๋อ
มีหมากบ่ เอออยู่ที่เหลือเย็นเนี่ย
เย็นมันโล่งเด้ อ่ะเอาตรงนี้อ่ะมานี่ให้ขอได้หน่อยหน่อยหนึง อ่ะพี่นิ้ง
ประหยัด
แต่ยาน โอ้
นับกับพี่อีกว่าโอ้
มาหาเอ้ยพี่
ไปข้างในพุ่นแหละเออ
นั่งรถมันแห้งแล้ว
เนาะโอ้ย
มันแห้งแล้วยังขี้ยานอยู่โอ้ยสาวดิ ยังหยา
เฮ้ยนี่
ยังบ่ผ่านแม่เขาไปเอาไม้ มาหน่วยบ่ใหญ่แล้ววะอยู่เอาไม้หน่วยใหญ่แล้วจ้ะ พอดีแล้วว่าได
แล้วว่าไม่สิเอาอีกแน่เลย
เออเย็นว่าเอามาบ่ถึงหน่วยแล้วจ้ะเราให้เอาหน่วยน้อยเอาหน่วยใหญ่แล้วมา
เนี่ยนะเออ
บักอึตัวผักทอง น้องบอกบักอึเหรอคือแบบมันบ่สุภาพปานใดเลยเนาะ ผักทองนั่นแหละ เมื่อได้เข้าโรงเรียน
วันที่ 1
วันที่ 1
โดยแต่ว่าโรงเรียนเฮาไปนำสื่อนะวันที่ 28 29
เดี๋ยวเราฝนตกไปแล้ว สายสิ่ง นิ่งด้วยค่ะอันนั้นนิ่มด้วยค่ะ
วันที่ 1
ที่ 1คือกัน อยู่นี่เอาฉาดมาปูพักได้เนาะ
เออ
บ่ บ่ยอมชื่อว่าสิกลับมาเอาฉาดแล้ววันนี้เอาฉาดมาก็สิไปได้เมื่อป้าแล้วบัดนี้เอาหมอนมานำผมแล้ว
เออถ้าเรารับน้องพิง ถ้าเรารับน้องพิงเลยแล้ว
ป้าคือให้ ชองเลยบ่ปล่อยเขามาเบิดเลยวะ โอ้โหเราว่าสิคิดว่าจะเอาหมากเดียวได้บอกว่าเอาเบิดเลย แต่มันทำเนาะ
อันนี้เอามาตะพุ่นอันนี้
ช่วงสีช่วงสีมันเนาะตัวนั้น
ตัวนี้ตัวจะแช่
ตัวนี้
แม่น
เอาตัวนี้
ตัวนี้มันแก่ค่ะ
มันแก่คักเครื่องสีมัน
ตัวนี้เอามาตะเฮือนพุ่น
แต่เพื่อนพุ่นนั่นไอ้ที่เจ้าปิ้นหกหน่วยนั่นบ่
นู่น
นี่แหละให้ป้าหน่วยหนึงให้แม่หน่วยหนึง
แม่น
เมื่อเฮาน่ะหากินน้ำเพิ่น
เขาถ้ามันยากแล้วนะ
<laughs>
ฮอดมือแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เบิด
ฮอดมือได้ลงไปเอาน้ำเพิ่น ไปชวนบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดเด้อละไผเด้อว่ะ
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเด้
เจ้าชื่อเครื่องไว้เฮาพ่อเพิ่นว่าบ่เฉพาะว่าชื่อเครื่องก็พอแห้งแล้วว่ะ
ว่าบ่ต้องเฮ็ดเลยนี่อุ่นใจแน่ติบ่จุท้ายว่าชื่อเครื่องมาให้
ชื่อเครื่องให้เด้อว่ะแต่สุดท้ายว่าบ่มีน้ำปั่นน่ะชื่อเครื่องปั่นให้พร้อมเด้อละไผว่ะ ไปถามมาว่านี่1,500ยอมแล้วว่ะบ่ตำมันบดเอาเด้อว่ะ
เออ ตำให้ขนม
อันนั้นได้เข่าอันนี้
ขนมตำข้าว
แซ่บได้แบบนั้นค่ะ
แม่น
ขึ้นตะกี้เฮ็ด
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเอาข้าวใส่แล้วก็เอาแป้งใส่น้ำแต่ละแซ่บเพิ่นนะ แต่ว่าเพิ่นให้เฮาซื้อเครื่องปั่นเฮาคิดว่าล้ำแสน ไปถามได้1,500เมื่อวานนี่
แพงเนาะ
แม่
แพงก็แล้วตัวใหญ่แพงๆอีก
1,500อยากได้คือของสาวทองอ่ะเด้แต่ว่ามันแพง
400,000บ่ได้เนาะ400,000 500,000บ่
1,500โอ้
โอ้เฉพาะพันหนึงก็ยัง600,000ปลายแล้ว <laughs> บ่ใช่แสนน่ะแสนเจ้า
7-8 แสนพุ่นแล้วเนาะ
เออ
1,500
พันหนึ่งก็600,000 600,000ปลายแล้ว
ใส่แต่เงินขาด
ใส่แต่เงินขาด
แต่เงินค่ะ อ่ะ ซั้นโอเคเนาะ มื้อนี้ก็ได้พ้อทางน้องๆ เพิ่น พอดีทางพ่อดิจิเตอร์เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางหนิงกับนิ่ม ได้
เจียแม่อย่าไปถิ่ม
ค่าเรียนหยังนั่นแหละเนาะ เด้อ ครบอยู่บ่ แม่นเอื้อยดึงไปจัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เนาะ จำนวนอยู่ 1 ล้านกีบเด้อน้องเด้อ โดย อ่ะ โดย โอเค เป็นเงินของทางพ่อดิจิเตอร์ พ่อดิจิเตอร์ฝากความมาว่า ยังคิดฮอดและฮักคือเก่า
โดย
โดย ถ้าได้มาก็สิมาเยี่ยมมายามอยู่ เพิ่นอาจจะช่วงนี้งานเวียกเพิ่นหลาย
โดย
ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่า
โดย
เห็นรูปพ่อมื้อนั้นเป็นจังใดก็จะเว้านะ
หล่อ
เออ
แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นเบิ่งในหลังคลิป
เออ
เห็นได้จังใดก็
เพิ่นหล่อ
หล่อ เออ
บอกกับแม่อยู่ เออว่ะ คิดว่าเพิ่นสิเฒ่า เบิ่งรูป ป้า หล่อหล่อ
เออ เออ
อยากเห็นอยู่บ่หน้าพ่อตู้ใจดีกะ เพิ่น
อยากเห็น
เพิ่นรับอนุญาตแล้วเนาะ
เออ
อีกเครื่องหนึ่งเจ้าลงมาอยู่บ่
บ่ บ่ได้เอาลงมาจักเครื่องเลย
เดี๋ยวสิให้ทางเพิ่นเบิ่งก่อน เพราะว่าทางพ่อรับอนุญาตแล้ว แป๊บนึงเด้อ อ่ะเนาะ มาก่อนสิเบิ่งหน้าทางพ่อตู้ใจดีกะมีแต่ว่าให้ทางน้องหนิงกับน้องนิ่มนะ ขอบุญขอบคุณทางพ่อดิจิเตอร์ก่อนที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ค่าเรียนเจ้าเนาะ
โดย น้องหนิงอยากขอบใจพ่อดิจิเตอร์ที่ฝากเงินมาให้น้องหนิงฮ่ำเฮียน ถึงอยู่ดึกอยู่ไกลปานใดพ่อก็ยังบ่ลืมน้องหนิงกับน้องนิ่มเด้อ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ไปทางใดก็มาทางใดก็ขอให้รอดปลอดภัยเด้อ สาธุ
น้องหนิงก็ขอให้พ่อดิจิเตอร์อยู่ดีมีแฮง เดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลเข้ามาเทมาเด้อ สาธุ
แม่น้องนิ่งขอขอบมกขอบใจแทนลูก อ้ายดิจิเตอร์ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ อยู่ดึกอยู่ไกล เฮ็ดเฮือนให้แล้ว เพิ่นก็ยังบ่ลืมบุญคุณ เพิ่นยังบ่ลืมคนทุกข์คนยาก แม่น้องนิ้งบ่มีหยัง อยู่ในมือ 10 นิ้ว อยู่ขอขอบมกขอบใจอ้ายเด้อ ให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ให้อ้ายเฮ็ดธุรกิจหยัง ค้าขายหยังก็ให้อ้ายฮั่งอ้ายมี อ้ายร่ำอ้ายรวยกว่าเก่า บุญศีลก้อนนี้ให้ไหลกลับคืนไปหาอ้ายเด้อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ
สาธุเนาะ โดย
ขอขอบใจสาวบุญและบ่าวทองมีที่เป็นสะพานบุญ
โดย
มาหาครอบครัวแม่น้องนิ้งตลอด
โดย
เฮ็ดเฮือนแล้วก็ยังบ่ลืมกัน <laughs> ดีมุกดีใจ แม่น้องนิ้งเห็นบ่ได้หยังก็อย่า เห็นสาวบุญกับบ่าวทองมีมาก็ดีใจ
มาได้ของฝากเลยสิ ยังบ่ลืมนะติ
<laughs> ไม่ได้ของฝากเลย ยังบ่ลืมแล้ว
เออ
ว่าถึงอันน่ะเฮาสุดซอยไปกะโดย เฮาสุดซอยไป ถ้าเฮาบ่มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาไปหากะ เฮากะบ่ลืมคือกัน แม่น แต่ละคนเนาะ แต่ว่า
นานๆ นี่ก็ไปเทื่อนึงเนาะ
เฮามีเวียกมีงานหยังก็ให้ฮอดให้เถิงกันหั้นนะเนาะ
เห็นหนทางยังดีใจเลย
เออ ทางดีใจเลย
โดย
เดี๋ยวสิหาทางประตูก่อนเด้อ ประตูรับอนุญาตแล้วเพิ่นว่า
เว้าอันเว้าแล้วก็ยังคิดได้สะบุญ
ฮะ
พอน้องนิ้งมาคิดโอ้ยแบบประตูแล้วสิหายบ่จัก อยู่บ่หัวคอเบิ่งหน้าเพิ่นว่า
ใช่ยัง โอ้ยเพิ่นยังนั่นแหละเนาะสิเป็นไปหยัง
บ่อ้ายเรารับอนุญาตแล้ว แต่เนาะบาดนี้หาผู้ประตูว่าสิให้เบิ่งบัดบ่เห็นบาดนี้เนาะ
อืม
<laughs> เอ้ โอ้เบิ่งประตูยังรอแล้วประตู
อืม
สิเอิ้นเอาอ้ายเพิ่นบ่จัก
แม่น้องนิ้งสิอายแทนบ่จัก
เอ้
เออหล่อ
เนาะ
มีแบ่ง
เจ้าเบิ่ง
หาเบิ่งเบิ่งแต่บ่หันมาพี่ก็อย่า
อืมประตูพ่อนี่ค่ะ เออ
ยังหล่อ ก็บ่
อ๋ออยู่ยันเจ้าเอิ้นอ้ายอ๋ออยู่
เออจะเคยข่อยเอิ้นประตูซะ
เอ้า
เอาเพิ่นบอกว่าซั่นเนาะ
เอิ้นแนะนำน้องหนิงกับน้องนิ่มเด้เจ้าก็เอิ้นแนะนำพ่อเนาะ
อ่า
โดย
เออเพิ่นบ่ได้ยังบ่ได้เฒ่าใด ก็สิว่า
คนนี้แหละที่มีพระคุณกับเจ้า
ก็เจ้าเฒ่าก็อีกคนบ่ผัวบ่
ผัวเบิ่งคลิปเพิ่น
เออ
คนนี้แหละตั้งแต่เริ่มต้นซื้อซีซื้อ
แม่น
เฮ็ดปลูกเคลื่อนปลูกซาน เจ้าเทไปปลดหนี้เรื่องรถเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็แม่นนี่แหละ
โดยต่อมากะทางไอดิจิเตอร์
แม่น
ที่จะช่วยสมทบกัน
ยังหนุ่มยังเนาะต้นโตเพิ่นบ่ได้ฮบบ่ได้เหี่ยวบ่ได้หยังจักดิ เออ
เบิ่งเด้อพอเด้อ
เนาะมันจักสิว่าอายุเพิ่นสิมง40 50นี่แหละก็บ่ฮอดซ้ำ50
อายุพ่อเท่าไหร่เด้อพ่อเด้ออายุฮอดอยู่บ่50
ยังหนุ่มเลยเด้อเสียบุญเลย เออสาธุบุญมีได้เห็นผู้มีพระคุณ
เออ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ เออได้เห็นแล้วบัดนี้
เห็นแล้ว
รอคอยอยากเบิ่งได้เห็นแล้ว
แม่ทั้งพ่อเพิ่นกะ
ได้เห็นครบเบิดทั้งสองท่านแล้วบัดนี้
ทั้งสองท่านแล้วพ่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
พ่อเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศกะเพิ่น
หล่อเด้
อืม
บ่เฮาคิดภาพว่าเพิ่นต้องอ้วนอ้วนแล้วเพิ่นต้องมีพุงเฮาคิดเห็น
เออ
ตุ้ยว่า
ตุ้ยตุ้ยต้องมีพุงชวนๆเนาะคิดเบิ่งมันว่าเบิ่งบัด
บ่แม่น
มันบ่แม่นบ่ต้องประเด็นเลยบัดนี้
บ่อันนั้นเลยเนาะ
อายุเพิ่นหลายแต่ว่าเพิ่นอยู่พุ่นหันเพิ่นการแต่งตัวแต่การกินการอยู่มันแตกต่างกับเฮาหลายเห็นบ่แม่ฮักที่เพิ่นมาหาเฮาล่าสุดนี่ เห็นคลิปอยู่บ่
เห็นอยู่
โดยนั่นก็อายุ
แต่จริงอายุหลายกันนะ
มีพระคุณกับน้องน้ำทรายแหละนั่นก็
โอ้
โดยผู้มีพระคุณกันในครอบครัวเฮาอีกคนหนึง
โดย
ที่เพิ่นมาหาเพิ่นก็เฮาก็เอิ้นเพิ่นแม่แล้วก็น้องน้ำทรายก็เอิ้นแม่ตู้หยังแต่อายุเพิ่นก็หลายแล้ว เนาะแต่ว่าเพิ่นก็การแต่งตัวเพิ่นแต่งเป็น
แม่น
เนาะ บ่คือซุมเฮาอยู่บ้านนอกคอกนาแหละ แบบใส่แบบสไตล์สำบายสำบาย แบบว่าบ่ เฮาสิเฮ็ดแบบนั้นแบบบ่กล้าเฮ็ดอีกแล้วบัดนี้
แม่น
บ่คือคือเพิ่น
บ่คืออีก
แม่น บ่คือใส่กระโปรงกระเปงก็คือคนท้อง เพราะว่า
เขินอีกแล้วเนาะ
ใส่ไปใส่เขาก็สิว่าเฮาไปในหนึ่งอีกแล้ว
เออ ได้เหรอ สิไปเต้นมันวงอยู่ซินี่ว่าได้ว่า
เพิ่นเป็นฝรั่งบ่พ่อตู้นี่ นี่คือฝรั่งในโทรทัศน์
โทรทัศน์
เพิ่นคนลาวนี่แหละ
กะคนลาวเฮานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นไปอยู่พุ้น
ไปอยู่พุ้นน่ะ คือต่างประเทศแล้วเนาะ
เพิ่นก็ไปส่งไปทางนั้นเลยแหละ
แบบอันหนังฝรั่งเพิ่นหลิ้น คือกันเลย
ซั่น วันนี้ก็ได้เห็นหน้าคนที่มีพระคุณทั้งสองท่านแล้วเนาะ โดย เป็นจังได๋ความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจแฮง
หล่อกว่าพ่ออีก เราคลิปบ่ยังได้บ่ได้เนาะ เราให้หัวบ่ยังได้
รับได้อยู่ดอกความจริง
เออ ความจริง
โอ้ เราก็ไปอยู่กลางทะเลพุ้น
เนาะ
ลูกชาย เออ คำเครียดเราก็สิได้มาสู่ลูกสู่เมียกิน
แต่ละมื้อเนาะ
ดีแล้ว ได้ผู้ลูกผัวดีนะแม่นิ่งเอ้ย
โดย
สู้ทน
เออ
เออ เป็นผู้เดียวหาเลี้ยงเท่าได้ชีวิต
แม่น หมดกัน ไปซั่น มีแต่ว่าถ้าเอื้อยบ่ได้มากินกะต้มนำกะ มื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
บ่ได้มาเก็บไว้ให้ในเพื่อนเด้อติ
ไปเก็บไว้เผื่อได้ ตู้เย็นก็บ่มี มีตู้เย็นนี่ว่าแช่ช่องฟรีซไว้ ไว้อุ่นกิน
เนาะ
จะเอื้อยบ่มาบ่ต้องเก็บ กินบนรถ
เออ
เลย ไปเอื้อยกับอ้ายกลับก่อนบาดนี้
แม่น
มีหยังไดสิโทรหาเด้อ
โดย
โดย ฝาก ขอบมุกขอบใจละลาย ที่อันใดเอาหมากอึมายังให้ แล้วก็เครื่องของมาแต่เทื่อ ก็ละไม้ก็จักได้ตกลงกับผัวแน่นอนหรือบ่เนาะ
จับเสียมมาโลด
จับเสียมมาเลย
จับเสียมมากลโลดเลย
ป้าป้า
แนวได้เอาให้ได้เอาให้แล้ว
นั่งอยู่นี่มันเย็น
แม่น
จั่วจั่วอยู่พุ่นเดี๋ยวมันยังบ่มีฮ่ม ช่วงบ่ายๆ มาก็ใครอยู่บัง
เย็นลมพัดจ่วยๆ เลยอยู่นี่
ถ้ามีอีกก็สิให้อีก บ่มีแนวให้อีก ถ้ามีอีกก็สิให้อีก บ่มีแนวให้
จะให้อีกได้จังไห้บ่ ฮะ ให้นี่ ถ้าอยากได้เฮือนบ่ให้
เสียหาย <laughs> เสียหายว่าติ
ได้มาเสียหาย
เออ เอาก็เอาไว้ในพี่ก็ได้
เออเนาะ โดย ถึงให้ก็ว่าเอานะ
เออ
ก็จากว่าแม่นมิงว่าสมบูรณ์เอ้ย ข่อยบ่เอาแล้วเฮือนนี่ ข่อยบ่อยู่แล้วพุ่น จังว่า
สิปิดไว้แหล้วเนาะ
เออ สิปิดไว้
เฮาก็บ่เอาอีก เฮาก็สิปิดไว้ เฮาก็ได้
ขอพิเศษตัวนี้ให้
พิเศษบ่ ป้าป้าท่าน จังไดก็สำหรับคลิปนี้ทางสมบูรณ์กับครอบครัวของแม่น้องหนิงก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อใจดีเนาะ แล้วก็ทางอ้ายดิจิเตอร์เด้อ ที่อ้ายได้วางใจให้ทางน้องเป็นสะพานบุญให้ตลอดมา แล้วก็ขอมอบขอบใจที่ให้ค่านมน้องพิงตาตีบเนาะ หลานตาตีบนั่นแหละ ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอ้ายเด้อ ฝากเงินมาแต่เทื่อก็บ่เคยลืมหลานสาวตาตีบเนาะ ให้กู้เทื่อ ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง โดย ไป กลับไปเด้อบัดนี้เด้อ โดย ไป